ไปดูอีกหนึ่งเรื่องครับเรื่องที่บอกว่าสายด่วนเนี่ยต้องมีคนรับสายอยู่ตลอดเวลานะหนึ่งหกหกเก้า
อืม
ค่ะ
ครับ
จำได้ไหมครับที่เกิดว่ามีญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับตอนนั้นกำลังป่วยหนักเลยแล้วก็ไม่ทราบสาเหตุว่าจะทำยังไงช่วยยื้อชีวิตเอาไว้ได้ปรากฏก็โทรหาหนึ่งหกหกเก้าเนี่ยนะครับเพื่อให้นำตัวส่งโรงพยาบาลโทรไปเจ็ดครั้งใช้เวลาร่วมสิบกว่านาทีครับไม่มีคนรับสายเมื่อวานนี้โรงพยาบาลอ่างทองออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็รับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับกำลังเร่งตรวจสอบมันอยู่ว่าทำไมที่ปลายทางหนึ่งหกหกเก้าที่โรงพยาบาลเนี่ยทั้งที่มีเจ้าหน้าที่อยู่ทำไมไม่มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
กรณีที่นายบุญชูแก้วประเสริฐอายุหกสิบปีครับเสียชีวิตจากอาการป่วยเฉียบพลันเมื่อกลางดึกคืนวันที่ยี่สิบหกตุลาคมนะครับแต่ครอบครัวเนี่ยเขาติดใจเพราะว่าโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือจากสายด่วนฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าโทรไปต่อกันต่อกันต่อกันรอจนสายหลุดรอจนสายหลุดเจ็ดรอบครับไม่มีคนรับสายสุดท้ายเนี่ยไม่สามารถช่วยชีวิตนายบุญชูได้สำเร็จนะครับ เมื่อวานนี้ครับแพทย์หญิงดวงพรอัศวราชันครับเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลอ่างทองก็มีการเรียกประชุมหัวหน้าพยาบาลและศูนย์สั่งการหนึ่งหกหกเก้านะครับทั้งหัวหน้าศูนย์ทั้งทีมงานก็มาประชุมเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริง แล้วก็เปิดเผยนะครับว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่เวรที่อยู่ ยืนยันว่าไม่ได้ยินเสียงที่มีการโทรเข้ามาครับ ขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานกับทางเจ้าของสัญญาณเครือข่ายโทรศัพท์ดังกล่าวเพื่อให้ไปตรวจสอบนะครับแต่ก็เป็นไปได้ว่าระบบอาจจะขัดข้อง
ค่ะ
ทางผอ.บอกอย่างนั้นนะครับบอกว่าระบบอาจจะขัดข้องก็เลยเร่งให้ตรวจสอบไป ซึ่งอันนี้จำเป็นจะต้องแก้ไขเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของประชาชนแล้วก็เป็นนโยบายหลักของสพช.ด้วยนะครับศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยนะครับยืนยันว่าท่านไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นและก็รู้สึกเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ตรงตรงจุดนี้เนี่ยเรายังตอบไม่ได้ชัดเจนเดี๋ยวเราต้องขอข้อมูลตรงนี้จาก ที โอ ที ว่าที่โทรศัพท์เนี่ยโทรมาเนี่ยไปติดตรงส่วนไหนเราต้องรีบเร่งแก้ปัญหาตรงจุดนี้เพราะว่าหนึ่งหกหกเก้ามันเป็นความเป็นความตายของประชาชนนะคะแล้วก็เป็นภารกิจหลักของโรงพยาบาลด้วย
ส่วนอีกด้านหนึ่งคือหัวหน้าศูนย์หนึ่งหกหกเก้าครับนางสาวยุพาพลเสน นางสาวยุพาก็บอกว่าขณะที่เข้าเวรรับแจ้งเหตุเนี่ยไม่ได้ยินเสียงสายโทรศัพท์นี้เข้ามาในระบบนะครับ
ค่ะ
ทั้งทั้งที่ตลอดทั้งคืนก็มีสายโทรศัพท์อื่นโทรเข้ามาได้ตลอด
อืม
อืม
แล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะติดศูนย์อื่นหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่เข้ามาที่ศูนย์ที่โรงพยาบาลอ่างทองหรือเปล่า หรือว่าอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงไหม แล้วก็รู้สึก ไม่สบายใจครับหลังจากทราบข่าวนี้นะครับว่าไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นจนกระทั่งทำให้คุณบุญชูเขาเสียชีวิตเนี่ยมันเป็นเพราะเราหรือว่าเป็นที่ระบบกันแน่
ครับ
แต่ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียด้วยไม่ว่าจะเกิดจากอะไรก็ตามนะครับนั่นคือคุณยุพาได้กล่าวไว้ ผู้สื่อข่าวได้เข้าไปตรวจสอบภายในศูนย์สั่งการก็พบว่าตลอดเวลาเนี่ยครับมีสายโทรศัพท์เข้ามาแจ้งเหตุอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ลองทดลองอยู่ตรงนั้นนะฮะโทรหาหนึ่งหกหกเก้าตรงนั้นเลยก็ปรากฏว่าเสียงโทรศัพท์เรียกเข้าก็มี
ดังตลอด
ดังตลอดครับไม่ได้มีความผิดปกติแต่อย่างใดนะครับเบื้องต้นก็เลยมีการสันนิษฐานกันอันนี้เดี๋ยวต้องไปเจาะลึกข้อเท็จจริงกันอีกทีสันนิษฐานกันว่าเกิดจากพื้นที่หรือว่าเครือข่ายโทรศัพท์ที่อาจจะเกิดการขัดข้องหรือเปล่า
อืม อืม
โดยเฉพาะในเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับซึ่งทางผอ.โรงพยาบาลอ่างทองก็สั่งการให้มีการดำเนินการตรวจสอบแล้วก็เร่งแก้ไขโดยด่วนแล้วนะครับ
ครับ เอายืนยันว่าเป็นอย่างนี้ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ต้องต้องหาต้นตอให้ได้
ค่ะ
คือในระบบเนี่ยมันเช็คได้อยู่แล้วล่ะ
อืม
ว่ามีเบอร์ไหนโทรเข้ามาบ้างแล้วก็ในช่วงนั้นโทรเข้ามาแล้วสายเนี่ยเป็นสายปกติไหม
ค่ะ ค่ะ
ติดไม่ติดอะไรอย่างไร ในระบบถ้าตรวจสอบไปลึกๆน่าน่าจะทราบนะ
อืม
ผมก็เชื่อว่าในวันเวลาใกล้เคียงกันในคืนนั้นเนี่ยน่าจะมีสายด่วนเข้ามาไม่ใช่แค่สายนี้สายเดียว
อืม
อืม
อาจจะมีสายอื่นๆแล้วดูซิว่าเวลาเทียบเคียงกันว่าเอ๊ะช่วงก่อนหน้าช่วงหลังนั้นมีหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
อืม
ถ้าใช้ได้ปกติเอ๊ะทำไมช่วงนั้นถึงไม่ได้
คือหาหาคำตอบให้ได้
อืม
จะได้จะได้แก้ปัญหาเรื่องแบบนี้จะได้ไม่เกิดขึ้นใน
อืม ค่ะ
ครับ
อนาคตนะครับ
ค่ะ